สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับรับตัวละครฟรีมาแล้ววันนี้นะครับพี่จะสอนบอกเลยคอมโบนรกนะครับตายยากมากเลยและโหดด้วยนะครับผมก็คือคอมโบของไนริกับสกายเลอร์แล้วก็ เอ เค Blue Flame หรือจะเป็นลูกซองยาวมังกรเขียวก็ได้นะครับผมแต่พี่เลือกเป็นทางด้านของ Blue Flame นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอืมวันนี้นะครับผมอย่าลืมรับ ice wall แล้วก็บอร์ดด้วยนะสองอย่างนี้เลยนะครับผมรับฟรีๆไปเลยนะครับผมก็คือเล่นครบร้อยนาทีนะสำหรับคนที่เปิดคลิปนี้ข้ามมา skip มาก็ดูไปเลยอย่าลืมวันนี้แจก ice wall นะครับถึงยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสองวะยี่สิบสามอ่ะประมาณนี้เลยประมาณวันเดียวสองวันก็ไม่รู้ก็คือเล่นซะเอาวันนี้ให้จบๆไปเล่นประมาณสักชั่วโมงกว่าโอเคนะชั่วโมงสี่สิบนาทีป่ะโอเคประมาณนี้ก็ได้ ice wall เท่ๆสีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบนี้ไปเลยนะครับผมและสำหรับคนที่ลดราคามากกว่าพี่อ่ะได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับพี่ได้แค่หกสิบเอ็ดเองนะครับผมหกสิบเอ็ดเองเนี่ยมันก็น้อยนะแต่ก็คือนึกถึงตอนที่เขาขายท่าปักธงกันเนาะเออตอนนั้นนะสนุกเนาะเออทำไมมาสนุกอ่ะ ก็กล่องปืนขายแค่กล่องละสามบาทเองเออก็ส่งให้กันได้ด้วยนะครับผมก็ไม่ว่ากันเนาะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปได้มาสองปืนก็โอเคแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของความสามารถของไนรินะครับตัวละครใหม่รับฟรีๆหนึ่งเพชรนั่นเองไม่แทบไม่เสียตังค์เลยดีกว่าเติมหนึ่งเพชรก็อ่าก็คือเสียตังค์เติมเพชรแต่ไม่เสียเพชรปะล่ะเออก็คือความสามารถมันคือ iron ไอ iron นะครับเมื่อใช้ ice wall นะครับผมก็คือฟื้นฟูความทนทานนะครับผมก็คือจะแข็งแกร่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินะครับและเมื่อเราถือปืนไรเฟิลจู่โจมอาจจะเป็น เอ เค หรือสกาคือยิงระยะประชิดนะครับผมมันก็ระยะประชิดหรือระยะไกลเนี่ยก็คือทำลาย ice wall ได้ความเร็วนั่นเองอ่านี่เลยก็อัพไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าได้มาแล้วประมาณเวลสี่นะครับผมเอาประมาณสักเวลสี่เวลห้าพอไหมเวลห้าเวลห้าประมาณเวลห้าไอ้เวลโอ้มันจะเยอะไปไหมเอาโอ้มันก็บวกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะดูดิก็นี่เห็นไหมความทนทานขึ้นทีละเปอร์เซ็นต์นะโอ้แต่สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโหดอยู่นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอัพสูงสุดน่าจะโหดนะครับผมคือ ice wall แตกยากด้วยนะครับผมต้องใช้สกายเลอร์นั่นแหละอ่าถึงเป็นคอมโบนรกนะครับและใครที่อยากรู้ว่าทำลาย ice wall เร็วแค่ไหนคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมคือตอบเลยว่าเฮ้ยมันโหดจริงนะเอาคอมโบพี่ไปเล่นได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเปิดช่องก่อนนะครับคอมโบของมันต้องมีอะไรมั่งเอ่ยก็คือตัวนี้เกี่ยวกับ ice wall ต้องเอาตัวที่เกี่ยวกับ ice wall มาช่วยนะครับก็คือใครเอ่ยเป็น passive กดนะครับผมก็คือนี่ลิปอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ยก็คือสกายเลอร์นั่นเองนะครับผมแล้วส่วนที่สองก็ถ้านึกไม่ออกให้เอาแคลรี่ใส่เข้าไปนะครับผมและนึกไม่ออกอีกก็ใส่อ่าแม็กซิมเข้าไปหรือแต่พี่สำหรับพี่คือพี่ชอบยิงไกลๆเนาะ map ใหญ่ก็น่าจะเป็นทางด้านของ อ่ามันชื่อ เอ่อมาโร่นะครับผมมาโร่ก็ได้นะชิวๆเลยอ่ะสกายเลอร์ทำลาย ice wall ใช่ไหมตัวตัวสองตัวนี้ได้ combo มาแล้วนะครับก็คือสกายเลอร์กับไนริ combo เดียวกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ปืนที่ขี้โกงนะครับผมก็คือ เอ เค กับอ่าซองยาวนะครับซึ่งปืนพวกนี้มี ability ก็คือสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall โอเคบวกกันเลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้นะครับผมยังไม่ได้ไอ้นั่นนะเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูก่อนนะจะไม่เอา เอ เค Blue Flame ไปยิงและจะไม่เอาไนริไปนะครับเอาตัวละครธรรมดาของพี่ไปเลยก็คือนี่เลยไม่ได้ใส่ไนริมาไม่ได้ใส่ เอ เค Blue Flame ถือ เอ เค ขาวธรรมดายิงไปเลยดูที่จะหมดกี่นัดนะครับผมยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆประมาณสักเหลือประมาณหายไปโอ้เหลือประมาณยี่สิบนัด อ่ะสามสิบเจ็ดนะครับผมไม่ได้เกี่ยวโอ้แม็กสองเองนะก็ไม่ว่ากันเนาะแต่คือมันแตกช้านะครับผมดูดิมันไม่ได้เจาะ ice wall แบบโหดนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยยิงจากด้านหลังด้านหน้าก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงดูตุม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  ปิ้ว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 โหกว่าจะแตกก็พักหนึ่งนะครับนี่คือไม่ได้กดรัวนะคือกดยิงให้ดูเลยมือเหลือประมาณยี่สิบ อ่ะรอบนี้นะครับพี่ใส่ทางด้านของไออาไนริแล้วก็สกายเลอร์แล้วก็ไอเคบูเฟมครับเดี๋ยวดูบูเฟมกันนะครับผมนี่ บูเฟมดูแตกอย่างไวเหลือยี่สิบหกเป็นไงบูเฟมบูเฟมเดี๋ยวดูบูเฟมนะครับยูเฟมตูม ปุ้มกดช้ากดเร็วเหมือนกันครับดูที่กระสุนนะครับผมไม่ได้เกี่ยวแม็กด้วยนะนี่แม็กสองเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูนะครับวิ่งเก็บเก็บโผหลบลูกกระสุนมามั่งอะไรมั่งอ่าต่อไปนะครับผมทางด้านของไอไอรอนนะคือนี่เมื่อยิงปุ๊บนี่ ice wall จะเป็นเขียวๆขึ้นมาเลยเห็นปะเป็นการฟื้นฟูด้วยนะครับผมดูดิโคตรเท่บอกเลย ice wall แตกยากเฮ้ยเหมือนมีคนมานะเหมือนมีคนมานะเดี๋ยวดูก่อนแม่คนก็เฮ้ยผมกำลังอัดคลิปให้น้องๆดูอยู่นะเว้ยแม่อย่างนี้มันต้อง จัดการว่ะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะน่าจะเป็นพวกอ่ะแน่นั่งอยู่บนรถสู้มือสู้มือ นี่วูคองเออยิงให้โดนนะยิงให้โดนยิงให้โดนนะยิงให้โดนนะระดับนี้แล้วอัดไปที่หัวไม่ต้องอัดตัวโนหนึ่งอ่ะเออหนีดิหนีดิ เรียบร้อยไปดินั่นแหละซะเหลือไม่ถูกที่ถูกเวลาก็ตายไปซะ <laughs> ชิวบอกเลยกำลังทำคลิปให้น้องๆดูอยู่ดูอยู่นะครับผมสำหรับเจ้าตัวที่เห็นนี่ต่อไปสกายเลอร์นะครับผมเห็นไหมเลือดเราโดนยิงมาเมื่อกี้ก็ คือถ้าเกิดเรา combo นี้คือใส่ไนริแล้วก็ใส่สกายเลอร์เราโดนยิงมาปลายวอลไอวอลแข็งแกร่งแล้วมันก็เพิ่มเลือดให้ถูกไหมโอ้โห combo นี้ได้นะครับผมนี่เห็นไหมยิงเท่าไหร่มันก็ฮิวฮิวยิง ice wall เท่าไหร่มันมันก็ฮิว ice wall ของมันนอกจากเราจะยิงกดกดหมดแม็กอะเออแล้วเกิดไม่ใช่ Blue Flame อะ ice wall จะแตกยากขนาดไหนอะ <laughs> แต่ต้องยิงจากด้านหน้านะครับผมมาต่อไปในกรณีที่เจอศัตรูเดียวกันนะครับผมก็คือไม่เลยสกายเลอร์ปารวดเดียวไปเลยจบไป ice wall มันถึงจะกระจุยนะครับผมถ้าเกิดมันเราไม่มี Blue Flame เราไม่มีสกายเลอร์ก็ถอยๆมันหน่อยก็ดีนะครับ จุกๆหลบไปนะครับผมดูโอ้โหดูดิพริบตาเดียวนะครับ ice wall กระจุยเลยนะครับผมมาประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับหนึ่งเลยไนลิสกายเลอร์แล้วก็ปืน เอ เค Blue Flame หรือจะเป็น เอ เค สองไอ้ปืนซองยาวก็ได้และมีอีก combo หนึ่งแถมนะครับสำหรับคนที่ชอบนะ ไม่ชอบแบบสมมุติว่าแบบไม่มีลิงไม่มีอะไรนะก็เอา เดี๋ยวพี่เข้าไปที่โซนก่อนก็คือเอาตัวทางด้านของ Roblox ไปนะความสามารถของมันก็ความสามารถของมันก็คืออ่าถ้าจำไม่ผิดก็คือจะทำให้ ice wall มีโล่ขึ้นมาอีกนะครับผมอันนี้ก็คือเกี่ยวกับ ice wall หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไนลิเออหรือจะเป็นทางด้านของใครอ่ะอ่าสกายเลอร์เลยนะครับผมหรือ เอ เค Blue Flame ก็ทำลาย อืม <coughs> เร็วนะครับผมอายกตัวอย่างเลยง่ายๆเลยเลยนะครับผมก็คือดูดูดูสำหรับก็คือไนลิทำให้ ice wall แข็งแกร่งนะครับผมและเราโจมตีศัตรูก็คือ ice wall ศัตรูจะพังเร็วมากนะครับผมสองเมื่อเราโดนยิงแล้วก็คือ passive ของสกายเลอร์ช่วยก็คือเพิ่มเลือดนะครับผมและทำลาย ice wall ศัตรูด้วยในพริบตาเดียวนะครับผมและ เอ เค Blue Flame ก็ทำลาย ice wall แรงนะครับดูดูนี่คือโอ้โหแต่พี่หยิบ Blue Flame มาไม่เป็นไรเนาะส่วน Roblox นะความสามารถของสัตว์เลี้ยงก็คือสร้างโล่ให้ ice wall อีกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยดูดิแต่โล่มันกระจุยไปแล้วก็ช่างมันเนาะก็คือแล้วแต่อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้แค่ไนลิสกายเลอร์ เอ เค หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม combo เนี้ยโหดที่สุดแล้วสำหรับพี่นะก็คือไม่ได้โหดในเป็น Attacker เป็นแบบสายแบบต่อสู้ระยะกลางระยะไกลอะไรประมาณนี้ Attacker คือพวกลูกซองชาร์จนะเราก็อาจจะตายได้นะครับผมเออถ้าเกิดโดน Attacker ก็ขอให้แปลงเป็นลิงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆอ่ะสรุปนะครับผมก็คือ Skyler ไนลิ เอ เค Blue Flame หรือซองเขียวสี่ combo นี้ได้เลยนะครับผมระยะกลางระยะไกลระยะใกล้แล้วแต่ระยะไกล Blue Flame ก็ช่วยได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับมีสกายเลอร์กับไนรินะครับ combo สุดโหดนะครับตายยากแน่นอนว่ะโดนยิงเท่าไหร่ปา ice wall ice wall ก็ฟื้นละก็คือเพิ่มเลือดอ่ะเออ ice wall ice wall ก็แตกยากนะครับก็มีเวลาพันเลือดพันอะไรไปอีกนะครับผมก็ชิวๆเนาะสำหรับคนที่ชอบ combo นี้นะครับผมเม้นมาคุยหน่อยว่า combo นี้มี combo ที่โหดกว่านี้ไหมสำหรับตัวไนรินะครับผมก็บอกเลยนะบอกว่าใช้ได้ชิวๆใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้สำหรับพี่นะเออแล้วแต่นะครับตัวละครมันมี skill เยอะแยะก็แล้วแต่ประยุกต์ใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะส่วนพี่ก็ใช้เนี่ยแหละ combo นี้นะสกายเลอร์แล้วก็ไนรินะครับผม เอ เค Blue Flame มันก็ยิงแรงอยู่แล้วนะครับผมก็ระยะกลางเนี่ยไม่แพ้แน่นอนพี่รับประกันนะครับผมระยะใกล้ก็ได้อยู่ <laughs> ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม